สวัสดีครับ นะวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่และเตรียมตัวนะก็เอาเครื่องมาตั้ง set sound กัน เหมือนเคยนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยต้องเช็คบ่อยๆเพราะว่า ปรับ เอฟเฟกต์ไปมาไปมาเปลี่ยนชุดเอฟเฟกต์ไปมาเนี่ย หูเรามันก็จะเพี้ยนตามไปด้วยนะฮะเอาไปใช้งานจริงก็บางทีก็รู้สึกว่าเอ้ยเมื่อกี้ปรับนะฟังไม่ใช่อย่างนี้นะพอไปเล่นบนเวทีและ ambience ความถี่ย่านเบสดังกระหึ่มออกมาเสียงกลองเสียง beat ของกลองดังกระหึ่มออกมาเสียง เครื่องดนตรีเพื่อนๆดังออกมาเนี่ยบางทีเอฟเฟกต์ที่ตั้งมามันใช้ไม่ได้ต้องปรับใหม่อย่างนี้นะครับ ของพวกนี้มันเป็นอะไรที่หูเราต้องเรียนรู้นะครับ ตั้งปุ๊บๆไว้ ก็มีหลายเสียงนะครับ ครับ วันนี้มี คอนเทนต์ การพูดคุยนะครับที่จะคุยกัน ในเรื่องหนึ่งซึ่งก็ค้างคาอยู่ในใจผมมานานแล้ว จากการที่เป็นคนที่เล่นกีตาร์มา ตั้งแต่ยุค ก่อนที่ฮีโร่ที่เราจะเรียกว่า Guitar Hero จะเกิดขึ้นนะครับจะถูกเรียกถูกขนานนามถูกนิยามขึ้นมาเนี่ย ก็มียุคมือกีตาร์รุ่น ที่เล่นกับวงหรือไม่ก็เป็นรุ่นที่แบบ ถ้าเป็นฮีโร่ก็เป็นฮีโร่รุ่นเก่ามากเลยนะฮะเล่นตั้งแต่แนวบลูส์มา rockabilly อะไรพวกนี้นะฮะ ไล่มาเท่าที่เรารู้จักกันนะครับ ผมก็มา เห็นถึงยุคสมัยปัจจุบันนี้นะครับ เอาเรียกที่ยุคที่เรียกว่า ฮีโร่แจกแถม <laughs> มันแถมออกมาเป็นแพ็กเกจแล้วเหรออะไรเงี้ยนะ อันนี้ที่ขอยืมคำพูดจากการ์ตูนมานะฮะ มันมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมก็ขำกับมุกของนักเขียนคนชาวญี่ปุ่น ก็คือเรื่องดราก้อนบอล <laughs> อายุที่แหมทุกคนอยากจะเป็นซุปเปอร์ไซย่ามากเลย นะชาวอะไรตากาล็อกอะไรนะฮะมีหางด้วย โกฮังหงอคง นะอะไรชื่อลูกเขาแล้วแต่ ก็มียุครุ่นลูกออกมามีเบจิต้าใช่ไหมที่เป็นลุงเขาอะไรเงี้ยมาตามหาน้องชายก็มาสู้กันจนโลกจะแตก ก็มายุคหนึ่งลูกๆหลานๆเขาเกิดมาสักพักหนึ่งลูกหลานก็แปลงร่างกันมีพลังมหาศาลเลย ไอ้ เบจิต้าก็หรือใครเนี่ยก็ไปยืนดูบอกว่านี่มัน เดี๋ยวนี้ซูเปอร์ไซย่ามันแจกแถม ซื้อหนึ่งแถมสองกันแล้วเหรอ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเหมือนประมาณว่ามันมีโหลๆอยู่ทั่วไปไม่ใช่เป็นของที่มีราคาอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย นี่เมื่อสามเกือบสามสิบปีที่แล้วนะยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนะเขายังคิดกันอย่างนั้นเลยนะ ผมมามองในยุคปัจจุบันเนี่ยหรือหนทางของแนวการเล่นกีตาร์ที่เรียกว่า Guitar Hero มันจะถึงยุคที่เป็นยุคแจกแถมแล้ว นะ ผมเห็นมือกีตาร์เด็กๆจีนหน้ามึนๆเจ็ดแปดขวบเนี่ยเล่น Far Beyond the Sun เล่นอะไรกันแล้วจนแบบผู้ใหญ่อย่างเรานี่ผมว่าอายนะ ก็เลยมานั่งนึกคำพูดของอากาตูในเรื่องนี้นะ หรือว่า Guitar Hero มันเป็นของแจกแถมไปแล้วนะเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เป็นเรื่องหลักสำคัญอะไรใครก็เป็นฮีโร่ได้ ถ้าเราเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ตนะใน YouTube เนี่ยเราจะเห็นว่า แม่ผมว่าน่ะเป็นล้านๆนะ ที่มี ไอ ดี เกี่ยวกับทำกีตาร์เนี่ยทุกคนเนี่ยแทบจะเป็น Guitar Hero กันหมดแล้วนะ แล้วไอ้พวกเราล่ะ จะไปยืนอยู่ตรงไหนนะครับ อืมน่าคิดนะฮะ พวก คนที่เล่นแบบโอ้โหไวจัดจ้านฝีมือเทคนิคเยอะแยะแต่บางทีเราไปเห็นเนี่ยโอ้โหเก่งกว่าไอ้คนที่เรียกว่า Guitar Hero อีก เขาฝึกมาแต่ว่าโอกาส ที่จะกลายเป็น big name นั้นมันมีน้อย สีเสื้อเขาอาจจะเล็ก เข้าใจสีเสื้อนะฮะสีเสื้อเล็ก คือสีเสื้อใหญ่นี่ต้องไปอยู่ฝั่งอเมริกานะ สีเสื้อเล็กเนี่ยอาจจะอยู่ฝั่งบราซิล แถมยังเป็นบราซิลที่ไกลกันดารมากบราซิลที่ ในเมืองหน่อย metropolis หน่อย ก็มีโอกาสได้ข้ามฟากมาฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะครับหรือบางคนเนี่ยโอ้โหอยู่ โอ้อยู่ในซอกหลืบไหนก็ไม่รู้ นะเห็นทำ YouTube แล้วเก่งมากนะ ผมถึงได้มานึกถึงคำพูดของเบจิต้านะครับบอกว่านี่ซูเปอร์ไซย่านี่เขาแจกแถมเอามาจากห้างแล้วเหรอแบบลดล้างสต็อกกันแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยผมขำในมุกนี้มากนะ เนี่ยฮะเป็นอะไรที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะหรือท่านใดมีความเห็นอย่างใดก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นน่าเห็นใจสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฝึกกีตาร์ให้เป็น Guitar Hero หรือหลงไหลในความเป็น Guitar Hero ฮีโร่แล้วจะไปยืนอยู่ตรงไหนในสังคมในโลกปัจจุบัน จะไปเล่นโชว์ให้ใครฟัง ผับล็อกผับอะไรต่างๆทุกวันนี้ก็แทบจะไม่เหลือ ให้เหล่าบรรดาคนที่อยากจะเป็น Guitar Hero ได้ขึ้นไปโชว์แล้วนะไอ้ครั้นจะไปโชว์ street music เหมือนเมืองนอกที่เขามีกันเยอะแยะมากจนไม่รู้จะไปยืนไหนก็ทะลักออกมาบนถนนนะครับหลายคนก็มามีชื่อเสียงโด่งดังกับการเป็น Guitar Hero บนถนนนะอย่างไอเดเมียนของอะไรนะชิลีหรืออะไรนะก็เล่นเก่งมากนะแม้กระทั่งอะไรอ่ะ เอสโตเน่นะของสเปนเนี่ยก็ทะลักมามาเป็น Guitar Hero ในสายคลาสสิกในสายกีตาร์คลาสสิก new new classic <laughs> ไม่ใช่ neo นะ new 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 classic นะอยู่กลางถนน มีชื่อเสียงนะฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะเล่นกีตาร์ให้เก่งกาจ จนถึงขั้นที่ผู้คนยอมรับเนี่ยฮะมันมีหลากหลายแนวทางมาเดี๋ยวนี้ลองไปปั่นดิฮะ โชว์เนี่ย ไม่เชื่อลองทำบน YouTube นะฮะถ้าไม่มีใครสนใจแล้วครับ ต่อให้คุณเนียบแค่ไหนก็ตามนะเพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีคนที่เนียบยิ่งกว่าเราอีก เนียบยิ่งกว่าที่เห็นเคยเห็นวันนี้อีกพรุ่งนี้จะมีเนียบกว่านั้นอีกนะ แล้วแข่งกันเป็นเหมือนซูเปอร์ไซย่าลดล้างสต็อก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาขายนะ ผมพูดเนี่ยไม่ได้มาตัดกำลังใจของคนที่อยากจะเล่นกีตาร์นะครับแต่มาพูดให้เห็นถึงแนวทาง แนวความคิดในโลกสมัยใหม่นะครับ โลกสมัยใหม่นี้มือกีตาร์คือ เล่นอย่างไรก็ได้ให้มันไพเราะและโดนใจผู้คน ผมว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ ที่ที่สวยงามแล้วก็อยู่ได้นานกว่านะครับถ้าเราจะไปฝึกที่จะเอาปั่นกันตะพึดตะพือนะเราปั่นได้ นั่งอยู่บ้านฮะสุดท้ายก็เลิกไปขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> มีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะปั่นเก่งมากนะสุดท้ายเลิกไปขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะแต่มีกีตาร์เยอะแยะเลยตั้งแต่ Genesis ห้าห้าศูนย์ สาม สามห้าศูนย์ลายผ้าสองตัว Yngwie ตัวหนึ่ง Gibson Gibson เต็มไปหมดกีตาร์แบบเกรดดีๆทั้งนั้นแขวนอยู่บ้าน เพราะไม่รู้จะไปยืนอยู่ตรงไหนแล้วก็ใจเขาก็คงจะแค่อยากรู้สึกว่าเทียบเคียงตัวเองว่าทำได้ก็เลิกแล้วก็จบอะไรเงี้ยนะฮะก็มีเยอะแยะนะครับ เอา ให้กำลังใจกันนะครับในเรื่องพวกนี้ บนหนทางดนตรีสมัยใหม่เนี่ย สิ่งที่ยังคงอยู่ทุกวันนี้ให้เห็นชัดเจนก็คือถ้าจะคิดว่าเป็นแนวทางในการหา ทิศทางในการเล่นหา character หรือหา signature ในการเล่น ก็ไม่พ้นเดิมๆนะไม่ว่าเป็นทิมเฮนสันเอ่ย อิจิกะเนโตะเอยอะไรอิชิอะไรเนี่ยหรือไม่ก็ตั้งแต่ยุคไล่ตั้งแต่ยุค แจมแท็กเซนทันมาแล้วนะครับทุกคนก็เล่นอยู่บนพื้นฐานเดิมๆเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเพียงแต่ว่าเอามา present บนสีเสื้อที่มันใหญ่ขึ้น นะครับทุกคนฝึกมาอย่างบ้าคลั่งฝึกมาอย่างยาวนานสิบปี ห้าปีสิบปีฝึกกันมาตั้งแต่อยากเป็นวัยรุ่นเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเรียนเอกดนตรีเอกกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็ได้สร้างตนตัวตนขึ้นมาในสิ่งเหล่านั้นผลสุดท้ายก็มีแค่ไม่กี่คนนะครับที่เดินไปถึงจุดที่ผู้คนยอมรับนะแล้วที่เหลืออีกเก่งๆทั้งนั้นนะฮะ ปัญหาไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเก่งที่สุด ในโลกหรือเปล่าไวที่สุดในโลกหรือเปล่าหรือเจ๋งที่สุดในโลกหรือเปล่า ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคุณสร้าง ตัวตนขึ้นมาสร้างสีเสื้อของคุณขึ้นมาให้ผู้คนยอมรับในโลกสังคมยุคใหม่ได้หรือเปล่า นะครับ เห็นเยอะแยะไปนะครับคนที่ออกมาพูดทาง YouTube เป็นยูทูบเบอร์ได้รับชื่อเสียงได้รับการยอมรับก็ไม่ได้เล่นกีตาร์เก่งกาจอะไรแต่เขามีจุดยืนมี การแสดงตัวตนที่ คนอื่นทำไม่ได้อย่างเขา นะครับ ไม่ได้มาโชว์ปิดปัดแล้วก็หน้าเคร่งขรึม อย่างเดียวนะ เขากลับพูดด้วยความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรเป็นกันเองให้ความรู้ที่ เหมาะแก่ เลเวลของผู้คนที่เข้ามาใน channel มาสนใจในสังคมตรงนั้นนะครับ สังคมตรงนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่จะต้องเอาเก่งกาจจนโอ้โหแบบหลุดโลกแล้วนะแต่อาจจะเป็นคนที่ อยากจะพาลูกๆมาดูนะอยากจะพาน้องๆมาเห็น นะครับอยากจะพาตัวเองมาเห็นมาเริ่มต้นมาเริ่มทำความเข้าใจกับมันไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เอ่ยการเล่นเอ่ยเทคนิคต่างๆเอ่ยนะครับ นะ death metal เอ่ย core metalcore เอ่ย speed metal power metal เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีหามีให้ดูมีคนเล่นนี่เห็นเยอะแยะทั่วโลกเต็มโลกไปหมดแล้วนะฮะ เอากับโลกยุคนี้เนี่ยเราตามไม่ทัน ถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยเราจะไปโอ้โหเราจะเราจะฝึกให้ได้แหละไอ้ปั่นอย่างเงี้ยให้ได้นะครับ เอาให้ตายเลยเอา นะครับ เด็กแปดขวบตีหน้ามึนๆมันก็เล่น Far Beyond the Sun ไปซะแล้วนะ เราก็รู้สึกว่าไหวไหมเนี่ย แล้วเราจะไปยืนอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจกันกับเพื่อนๆที่อยากจะฝึกกีตาร์นะครับ ฝึกไป ใจรักแค่ไหน มุ่งมั่นแค่ไหนฝึกแค่นั้นนะครับ แรงกระตุ้น แรงจูงใจเบื้องต้น คือเลเวลเบื้องต้นที่จะทำให้คุณไปหยุดอยู่ตรงไหน ไปหยุดอยู่จนสุดปลายติ่ง ของหน้าผาแล้วไม่รู้จะไปต่อตรงไหนนะครับลองมองตัวตนของเราให้หมด ว่าตัวตนที่เราแตกต่างจากคนอื่นคืออะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ตัวตนของผมคือ เรื่องเปื่อยเฉยแฉะนะฮะอะไรก็ได้ที่อยากจะเล่นนะฮะผมก็เล่นมันหมดนะฮะ อยากจะเล่น Guitar Hero แล้วก็ลองแกะดูเออแกะได้แกะได้เสร็จแล้วก็วางไว้เฉยๆก็ไม่ได้ไปฮีโร่โชว์ให้ใครดูนะเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับแกะเสร็จก็ทำลง YouTube อ่ะติดลิขสิทธิ์ลบทิ้งอ้าว ถูกบ้างดีบ้างเสียบ้าง เดินมาแบบเป็ดนะบินได้บ้างว่ายน้ำได้บ้างดำน้ำได้นิดนึงเอาหัวมุดเข้าไปในน้ำหาสาหร่ายหาปลากิน นะครับบินก็ได้พับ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 เสร็จปั๊บก็ต้องลง จอดนะแบบเป็ดนะแต่ผลสุดท้ายไอ้แบบเป็ดแบบผมนี่แหละมันก็เลยเหลือเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายมาพูดคุยกันด้วยทั้งแนวคิดทั้ง วิธีการเล่นแบบเป็ดๆนะครับ นะครับ นั่นแหละเป็ดๆนะผมเลยนะครับขอบคุณมากครับให้กำลังใจกันนะฮะ ด้วยแนวคิดแบบนี้นะฮะมองตัวเราเองเนี่ยสร้างตัวตนขึ้นมา คำว่า Guitar Hero ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเร็วคุณจะต้อง power คุณจะต้อง speed คุณจะต้องโชว์โลกทุกวันนี้ ลดล้างสต็อกเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับคำว่า Guitar Hero ในความคิดผมนะครับ แต่คนที่ยังเป็นไอดอลอยู่ก็ยังอยู่ของเขาเพราะว่านั่นคือยุคของเขาที่เขาผ่านจุดรุ่งเรืองผ่านจุด ยอมการยอมรับเส้นแบ่งของการยอมรับมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่สำหรับโลกยุคใหม่เนี่ยไม่เหลือเส้นแบ่งแล้วฮะ เต็มโลกไปหมดแล้ว <laughs> นะครับเล่นกีตาร์ให้เพราะให้มีความสุข เล่นแล้วสามารถที่จะทำประโยชน์กับมันได้เล่นแล้วสามารถที่จะเอาสิ่งที่คุณมีเนี่ยฮะแบ่งปันจุนเจือ ให้กับคนอื่นได้แบ่งให้กับคนอื่นนะฮะ แล้วมันจะมีค่า แล้วคุณจะเป็นฮีโร่ในใจคนอื่น ไม่จำเป็นต้อง เล่นจนแบบ superhero player ฮีโร่ ก็ต่อเมื่อคุณมีคุณค่าต่อผู้อื่น แล้วคุณจะเป็นฮีโร่ขอบคุณครับ